สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีเมถุนทุกท่านนะคะ มาแล้วกับคลิปความรักประจำเดือนกุมภาพันธ์ครึ่งเดือนหลังนี้ เราจะมาดูซิว่าช่วงนี้จะเป็นพลังงานแบบไหนนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้น หลังจากที่คุณได้มีปัญหากันทะเลาะกันเนี่ย ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะดีขึ้นหรือเปล่านะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาส่องในเรื่องของคนที่คุณคบหาดูใจแฟนของคุณด้วยนะคะว่าเขาคิดยังไงแล้วก็รู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ชาวเมถุนนะคะ จะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนนั่นเอง การแบ่งวันที่ของแม่หมอก็เป็นการแบ่งแบบศาสตร์ตะวันตกนะ การเปิดไพ่ก็เป็นแบบรวมนะคะ ตรงกับคุณบ้างไม่ตรงบ้างก็ต้องชมเพื่อความบันเทิง หรือว่าเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เท่านั้นเองนะคะ ลัคนาราศีก็ดูได้นะคะ ส่วนท่านใดสนใจที่จะส่องดวงของเราตรงๆเลยก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ แม่หมอได้ให้ ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ เข้ามาดูซิว่าคนนั้นของคุณจะเป็นเนื้อคู่คุณหรือเปล่า คนนี้จะคบกันได้นานๆไหม อันนี้เราจะสามารถส่องถึงความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้ด้วยนะคะ อ่ะ ไพ่หลักของชาวเมถุนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ครึ่งเดือนหลังเนี่ย ลักษณะเหมือนกับว่าไม่ค่อย ไม่ค่อยที่จะสดชื่นสักเท่าไหร่นะคะ ความผิดหวังเสียใจ การที่คุณเสียความรู้สึกกับคนรักนะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เกิดมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ แล้วทีเนี้ยก็ยังไม่ได้คุยกัน ยังไม่ได้เคลียร์กัน ต่างคนต่างนิ่ง ต่างคนต่างเงียบนะคะ ซึ่งหรือว่าชาวราศีเมถุนเองในบางกรณีคุณก็อยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่เงียบๆ เพราะว่าคุณรู้สึกไม่โอเคกับคู่รักของคุณนะคะ ในบางกรณีนะ ถึงขั้นบล็อกไปเลยก็มีด้วยนะคะ ไม่คุยกับเขาเลยอะ หรือว่าถามคำตอบคำก็มี สำหรับท่านที่เป็นครอบครัวกันแล้วนะ อยู่ด้วยกันเหมือนไม่ได้อยู่ด้วยกันนะคะ ถามคำตอบคำ กินข้าวคนละทีอะไรทำนองนั้นนะ เอ่อ มีความคิดมากวิตกกังวล การที่คุณรู้สึกว่าถูกคนรักทรยศหักหลัง ถูกเขาหลอก ทำอะไรที่ เอ่อ ที่ไม่ได้เกรงใจคุณ หรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ให้เกียรติคุณก็มีด้วยสำหรับในบางท่านนะ เสียความรู้สึกกับเขามากๆ อาการนอย อาการที่เรารู้สึกเคว้งคว้างเนาะช่วงนี้นะคะ เอ่อ สำหรับในบางคู่ที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ ที่แม่หมอเห็นเนี่ย จะมีความคลุมเครือ จะเป็นรักที่ใครสักคนหนึ่งยังไม่เลิกกับคนเก่าหรือเปล่า แล้วก็มาเริ่มต้นกับใหม่กับคนใหม่ หรือว่าเราคบกันอยู่แล้ว แต่ทีเนี้ยคนเก่าก็ยังเข้ามาเป็นตัวปัญหานะคะ ก็ยังไม่ขาดสักที ก็ยังมีการส่งข้อความถึงกัน หรือว่าไปเจอกัน ก็เลยทำให้ชาวราศีเมถุนคุณไม่พอใจกับคนรักของคุณมากๆนะคะ มีความกังวลว่าเขาจะหลอกคุณ มีความกังวลว่าเขาไม่ได้จริงจังจริงใจกับคุณหรือเปล่า ทำนองนั้นนะคะ เอ่อ เดี๋ยวเราจะมาส่องทางด้านคู่รักของคุณด้วยนะคะว่า เอ๊ ดูเขาจริงจังกับคุณนะ ชาวราศีเมถุน และเขาก็จะพยายามด้วย สำหรับท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณจริงๆนะคะ เป็นไพ่ตัวแทนแห่งความรู้สึกดี เขารู้สึกว่าคุณคือเด็กกว่าเขา และเขาจะพยายามดูแลคุณให้ได้ คือเขาจะต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวหรือว่าเป็นหัวหน้าคุณนะคะ พยายามที่จะให้เขาเชื่อฟังคุณนั่นแหละ ไม่มีไพ่ที่จะบอกว่าเขาไม่ได้จริงใจนะ แต่เพียงแค่ว่าในบางกรณีเขาอาจจะยังไม่ได้ ขาดแบบจริงๆจังๆกับคนรักเก่า อาจจะมีเรื่องบางสิ่งบางอย่างที่จะทำให้เขายังจะต้องไปจัดการหรือไปสะสางอยู่นั่นเองนะคะ ลักษณะเหมือนเขาพุ่งเป้ามาที่คุณนะ คุณเป็นเบอร์หนึ่งนะคะ ในกรณีท่านที่เป็นคู่รักใหม่นะคะ ถ้าคุณมีคู่แข่งนะ คุณก็เป็นหมายเลขหนึ่งสำหรับเขา ใจของเขาเทมาที่คุณเยอะเลยล่ะ ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เงียบๆ นิ่งๆ เฉยๆ หรือว่ามีความเป็นผู้ใหญ่ หรือไม่ค่อยพูดก็ได้นะคะ มีโลกส่วนตัวสูง คุณก็เลยไม่แน่ใจในตัวเขาว่า เอ๊ะ ตกลงหลอกคุณหรือเปล่านะคะ บางครั้งก็ดูเหมือนกับว่าเขาไม่ได้จริงใจ ไม่ได้ชอบคุณจริงๆ อยากจะรู้เหลือเกินนะว่า เอ่อ เขาอะคิดยังไงกับคุณนะคะ ไพ่ก็บอกมาแล้วว่าเขาจริงจัง แต่เพียงแค่ว่าเขาไม่ค่อยแสดงความรู้สึกกับคุณ หรือว่าไม่ค่อยพูดหวานๆกับคุณสักเท่าไหร่ เป็นความรักที่ไม่แสดงออกอะไรทำนองนั้นนะคะ เขาเป็นคนที่ขี้หึง เป็นคนที่ขี้ระแวงด้วย เหมือนกันกับคุณ ถึงเขาจะนิ่งจะเฉยดูไม่ได้สนใจ แต่ก็แอบ แอบหึงนะ แอบระแวงนะคะ อ่า คู่รักใหม่เนาะ ดีนะคะ กับคนนั้นของคุณ อ่ะ มาดูซิว่าท่านที่เป็นครอบครัวกันนานแล้วเนี่ย ลักษณะเหมือนกับว่ามีปัญหากันไม่คุยกันนะคะ เขาอยากคุยกับ เขาก็อยากคุยกับคุณนะ อยากจะพูด อยากจะเคลียร์กัน หรือว่าคุณไม่ยอมเคลียร์กับเขา คุณพูดไม่ดีใส่เขาหรือเปล่า ชาวราศีเมถุน เพราะว่าทาง อ่า ความรู้สึกเขาอะค่อนข้างที่จะดีนะ มาดูซิเป็นยังไงบ้าง เออ เขาก็เครียดอยู่นะ มีชาวราศีมีน มีราศีกันนะคะ ราศีมังกร ประมาณนี้ ถ้าไม่มีราศีตามที่แม่หมอพูดก็ตามหน้าไพ่เลยนะคะ รักคุณนะ ไพ่คู่รักขึ้น ไพ่ เนื้อคู่ขึ้น แสดงว่า ในความที่เขาชอบคุณ แต่ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างที่ยังไม่ลงตัว ยังคุยกันไม่ได้ ยังเคลียร์กันไม่ได้ ส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของความระแวง ความหึงหวงนะคะ การที่ไว้ใจกันไม่ได้ เขาหรือคุณก็ได้นะคะ คิดว่า มีการโกหกกันเกิดขึ้นนะคะ เอ๊ะ เขาถูกเทเหรอ ยังไง ถูกเททั้งๆที่ยังรัก หรือว่าถ้าไม่ได้ถูกเทคุณก็ไม่คุยกับเขา เขาเป็นห่วงคุณนะคะ ตอนนี้น่ะ ถ้าท่านที่ยังไงล่ะ เหมือนกับว่าคุณไม่คุยกับเขาแล้วคุณหายไปเลย เขายังเป็นห่วงคุณอยู่ แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง เพราะคุณก็ไม่คุยกับเขาอะนะ หรือว่าไพ่อาจจะสลับกันก็ได้นะคะ ใครที่เป็นฝ่ายหายไปจะบอกว่าคนทางนี้เป็นห่วงนะคะ คิดถึงเสมอ แล้วก็รักด้วย แต่ด้วยสถานการณ์ที่เอ่อเกิดขึ้นณปัจจุบันนี้นะคะ หลายๆเรื่องหลายๆอย่างที่เคลียร์ยังไม่ได้ ยังไม่ลงตัวนั่นเอง ใจเขาก็ยังอยู่ที่คุณเสมอ ยังรักเสมอนะคะ ยังไม่เคยลืมคุณเลย ยังมั่นคงอยู่นะ กับความรู้สึกเขาอะค่ะ อันนี้ขวัญก็เป็นตัวแทนให้นะคะ ความรู้สึกเขาก็เป็นแบบนี้แหละ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่คุยกับเขา ถึงแม้ว่าคุณจะ ประชดเขาก็ได้ หรือว่าเดินหนีเขา เขาก็ ยังอยากที่จะคุยกับคุณอยู่เสมอนะคะ รอให้คุณกลับมาเคลียร์กับเขาอะค่ะ ประมาณนั้น ปัญหาเนี่ยเหมือนกับว่าเกิดขึ้นมา สักระยะ หรือว่าพักใหญ่ๆแล้วนะคะ แล้วก็เคลียร์กันไม่เคยได้สักที นั่นเองนะคะ อ่ะ ยังไงต่อ ยังไงต่อ สักครู่นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูว่า เอ่อ ท่านที่มีปัญหากันเนี่ยนะคะ ต่อไปเนี่ย คุณและเขาจะเป็นยังไง จะไปต่อกันได้ไหมนะคะ อือหือ เดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ ไม่อยากจะคุยเลย ไม่พร้อมที่จะคุยก็ได้ ไม่พร้อมที่ที่จะเจอหน้าก็ได้นะคะ อยู่ในช่วงของอาการงอนหึงหวง อาการความหึงนั่นแหละ แล้วก็งอนนะคะ ทำประชดโดยการที่ไม่คุยกัน อ่าฮะ คุยกันก็ไม่กี่คำทะเลาะกันอะไรทำนองนั้น การประชดประชันค่อนข้างที่จะสูงเลยทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้น ก็คือว่าชาวราศีเมถุนวิธีแก้ไขตอนนี้ให้อยู่ห่างๆกันไปก่อนนะคะ รอให้ใครสักคนหนึ่งหรือว่าเราทั้งคู่อารมณ์เย็นลงก่อน เพราะตอนนี้ ไพ่แห่งการทะเลาะเบาะแว้งขึ้นค่อนข้างที่จะเยอะอยู่การคิดมากนะคะ คิดไปเองก็ได้อะไรทำนองนั้น ต่างคนต่างอยู่ก่อนนะ อยู่ห่างๆยังห่วงไปก่อนนะคะ ยังรักยังคิดถึงเสมอแหละ โอ้ นั่น เห็นไหม ทะเลาะกันทั้งๆที่ยังรักกันอยู่ ไม่ปล่อยหรอก ไม่ได้เลิกนะคะ เดี๋ยวก็มีการได้กลับมาคุยอยู่ เพราะว่าใครสักคนหนึ่งก็รอให้ กลับมาคุยกันเคลียร์กัน ยังรักเสมอนะ ชาวราศีเมถุนนะคะ เรื่องราวความรักของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ถ้าชอบคลิปที่แม่หมอทำก็กรุณากด subscribe กดไลค์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ในกรณีที่อัปเดตคลิปจะได้มีการแจ้งเตือนนั่นเอง เข้ามาเม้นต์กันเข้ามาได้นะคะ ติชมได้นะคะ คือตรงไหนที่แม่หมอพลาดไปผิดไปนะคะ แนะนำกันเข้ามาแล้วแม่หมอจะแก้ไขให้ดียิ่งยิ่งขึ้นนะคะ บางครั้งแม่หมออาจจะพลาดก็มีด้วย ก็ต้องขอโทษนะคะ ไปละนะคะ ท่านใดสนใจที่จะดูดวงก็แอดไลน์เข้ามาได้นะคะ ไอ ดี ไลน์ที่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วนั่นเอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย